ดีจ้า มื้อนี้เนาะค่ะ วันที่ 24 ธันวาคม 2566 เนาะค่ะ อรดีแบนด์ แอนอรดีเนาะค่ะ กับบอสบอย มีงานสามงานเนาะค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปเด้อค่ะ งานแรก ร้านเสรีการไฟฟ้า อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูเนาะค่ะ บ่าย 2 ฮอดบ่าย 4 เนาะค่ะ งานที่สองก็ถ่ายโปรโมทสิเนหา ยูดีทาวน์อุดรธานีเนาะค่ะ 5 โมงแลงฮอด 6 โมงแลงเนาะค่ะ งานสุดท้ายงานปิดเปิดไฟต้นคริสต์มาสยูดีทาวน์เนาะค่ะ อยู่อุดรนะคะ เวลา 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืน ผู้ใดอยู่ใกล้ อยู่ไกล อยู่หม่องใดก็ไปให้กำลังใจหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง ม่วนๆ เนาะค่ะ ปังต่อไม่รอแล้วนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ นำเด้อจ้า